ทัพช้างศึกทีมชาติไทย วางธีราทรขยี้ฟิลิปปินส์แฟนบอลยิ้มมีถ่ายทอดสดแล้ว ด้านมาโน่ลั่นในบ้านต้องชนะเก็บหกแต้มเต็มให้ได้ ขณะที่เวียดนามฟินเหงียนคองเฟืองได้ลุยเจลีก สวัสดีครับขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่channel ต้องซุยนะครับ คลิปนี้จัดหนักจัดเต็มทั้งเรื่องราวของทีมชาติไทย และเรื่องราวของฟุตบอลโลกนะครับ แต่ช่วงแรกขอขอบคุณสปอนเซอร์ผู้ใหญ่ใจดีนะครับทางเกรนเน่นะครับโดยเฉพาะกราโนล่าครับตอนนี้เนี่ยเขาต้อนรับเทศกาลคริสต์มาสด้วยสองรสชาติใหม่นะครับ รสเมเปิลแล้วก็รสช็อกโกแลต mint gingerbread cookie นะครับโอ้โหบอกเลยอร่อยมากนะครับราคาเพียงแค่ยี่สิบบาทซื้อกันได้ที่ เซเว่น อีเลฟเว่น ทุกสาขานะครับนอกจากนี้มีสินค้าพรีเมียมด้วยเมื่อซื้อสินค้าเกรนเน่ครบสามร้อยบาทนำใบเสร็จไปแลกได้ทาง เพจเกรนเน่นะครับคลิปนี้เข้าสู่เนื้อหากันเลยครับในคลิปนี้นะครับมาจัดหนักจัดเต็มความเคลื่อนไหวของทีมชาติไทยชุดใหญ่กันหน่อยนะครับเดี๋ยวจะลงสนามในศึกฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียนเกมที่สองครับด้วยการเปิดบ้านรับการมาเยือนของทีมชาติฟิลิปปินส์ในวันจันทร์นี้เวลาหนึ่งทุ่มครึ่งนะครับเล่นกันที่สนามธรรมศาสตร์รังสิตไปรับชมกันได้ซึ่งเกมนี้สำคัญเลยนะครับเพราะว่าเกมแรกทีมชาติไทยเนี่ยสามารถเอาชนะทีมชาติบรูไนมาขาดลอยห้าประตูต่อศูนย์ถ้าเกิดเกมนี้เอาชนะทีมชาติฟิลิปปินส์ได้อีกเนี่ยโอ้โหโอกาสเข้ารอบก็มีมากขึ้นจะมีหกแต้มเต็มแล้วก็จะมีความมั่นใจก่อนไปเยือนอินโดนีเซียในเกมนัดต่อไปและที่สำคัญเกมนี้ก็มีข่าวดีสำหรับแฟนฟุตบอลชาวไทยนะครับหลังจากเกมเจอบรูไนเนี่ยไม่มีถ่ายทอดสดแต่เกมเจอกับทีมชาติฟิลิปปินส์มีถ่ายทอดสดเรียบร้อยแล้วนะครับผ่านทางช่องเก้า เอ็ม คอท เอช ดี แน่นอนครับเรื่องนี้ต้องขอบคุณทางฝั่งของเสี่ยน็อตพันธวัฒน์ ซี อี โอ ของกองสลากพลัสนะครับเขาได้ตัดสินใจเลยเรียกได้ว่า เอาของขวัญปีใหม่ให้กับแฟนฟุตบอลชาวไทยด้วยการไปซื้อลิขสิทธิ์การถ่ายทอดสดการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียนมาให้คุณผู้ชมได้ดูกันแบบจัดเต็มนะครับที่มาที่ไปของเรื่องนี้เนี่ยทางฝั่งของเสี่ยน็อตเขาบอกว่า ขอแจ้งข่าวดีสั้นๆจากที่ตอนแรกเนี่ยไม่มีฟุตบอลไทยลงเตะรายการอาเซียนคัพให้ดูกันต้องไปดูกันตามช่องทางธรรมชาติเนี่ยตอนนี้กองสลากพลัสได้ตัดสินใจมอบของขวัญปีใหม่ให้คนไทยด้วยการตัดสินใจซื้อลิขสิทธิ์การถ่ายทอดสดชิงแชมป์อาเซียนโดยจะเริ่มถ่ายตั้งแต่วันจันทร์นี้ เขาบอกว่าหนึ่งเดือนที่ผ่านมาเนี่ยเราเชียร์แต่ประเทศอื่นอดหลับอดนอนดูประเทศอื่นเชียร์ประเทศอื่นแต่ทำไมฟุตบอลทีมชาติตัวเองหรือในบ้านตัวเองทำไมเราต้องไปดูในลิงก์เถื่อนหรือช่องทางธรรมชาติวันนี้เขาตื่นขึ้นมาและเห็นข่าวว่าบรูไนแพ้ทีมชาติไทยไปศูนย์ต่อห้าก็เลยไปเช็คข่าวว่าถ่ายช่องไหนแต่ก็ไม่มีเจ้าไหนได้ถ่ายจริงๆก็เลยรู้สึกว่าเสียดายและเขาเนี่ยก็ได้ติดต่อไปยังกกทหรือการกีฬาแห่งประเทศไทยบอกว่าช่วยเจรจาหน่อยได้ไหมอยากให้คนไทยได้ดูบอลในช่วงปีใหม่นี้เราเจอเรื่องหนักกันมาหลายปีแล้วและหวังว่าเราจะได้ดูและหวังว่าเราจะได้แชมป์อาเซียนครั้งนี้ด้วยนะครับ นอกจากนี้ครับ ซี อี โอ กองสลากพลัสยังบอกว่าถ้าถามว่าค่าลิขสิทธิ์บอลไทยที่ซื้อมาเท่าไหร่ราคาที่เขาประกาศไปก่อนหน้านี้หกสิบเจ็ดล้านก็ซื้อยกมาทั้งหมดแต่ว่ามันจะหายไปคู่หนึ่งก็คือเกมที่ชนะบรูไนซึ่งก็ได้ราคาที่สมเหตุสมผลซึ่งทุกแมตช์โดยเฉพาะบอลไทยลงเตะก็ประมาณเจ็ดแมตช์หากเข้าถึงรอบชิงเขาขอเอาใจช่วยนักฟุตบอลไทยและฝากแฟนบอลชาวไทยช่วยเป็นกำลังใจให้กับทีมชาติไทยกันด้วยนะครับส่วนคนพากย์เขาบอกว่าอยากได้นะหังมาพากย์แต่ไม่รู้ว่าจะติดสัญญาหรือเปล่าอะก็ต้องขอขอบคุณเสี่ยน็อตละกันนะครับที่เรียกได้ว่าโอ้โหทุ่มเงินซื้อลิขสิทธิ์มาให้แฟนบอลชาวไทยได้ดูนะครับรวมไปถึงก็ต้องขอขอบคุณทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องเลยทั้งกกทสมาคมกีฬาฟุตบอลที่ช่วยกันเจรจาสุดท้ายก็ได้มีถ่ายทอดสดชิงแชมป์อาเซียนมายังเมืองไทยรอดูนะครับช่องเก้าวันจันทร์นี้หนึ่งทุ่มครึ่งขณะที่เรื่องราวของทีมชาติไทยชุดใหญ่กันหน่อยนะครับตอนนี้ก็กำลังเตรียมทีมฝึกซ้อมอย่างเข้มข้นเลยนะครับจะเจอกับฟิลิปปินส์อย่างที่บอกไปการฝึกซ้อมเนี่ยทีมชาติไทยก็ถือว่าพร้อมนะครับมีแค่น้องนายฉัตรมงคลเรืองธนโรจน์เนี่ยที่มีอาการบาดเจ็บที่จมูกแต่ก็ยังฝึกซ้อมได้ตามปกติแต่โอกาสลงสนามน่าจะยากขึ้นแล้วเพราะว่าอาจจะต้องไปเข้ารับการรักษาจมูกนะสำหรับน้องนายฉัตรมงคลเรืองธนโรจน์แต่นักเตะคนอื่นๆก็อยู่กันครบมาโน่ โพลกิ้งครับ ใส่แท็กติกและวิธีการให้กับทีมชาติไทยเป็นที่เรียบร้อยนะครับในเกมเจอกับฟิลิปปินส์เกมเจอฟิลิปปินส์เนี่ยมาโน่ยอมรับยากกว่านัดเจอบรูไนแน่นอนเพราะฟิลิปปินส์เนี่ยเป็นทีมที่มีคุณภาพดีและเกมล่าสุดก็เพิ่งชนะบรูไนมาด้วยก็มีนักเตะหลายคนที่อันตรายแล้วก็เป็นลูกครึ่งใช่ไหมมาโน่ โพลกิ้งย้ำเลยว่าเกมนี้ทีมชาติไทยต้องชนะและเก็บสามคะแนนให้ได้นะครับอีกอย่างเล่นในบ้านมีถ่ายทอดสดทุกคนก็ต้องสู้อย่างเต็มที่และมั่นใจว่านักเตะพร้อมที่จะพาทีมชาติไทยเอาชนะฟิลิปปินส์เป็นของขวัญให้กับแฟนฟุตบอลชาวไทยนะครับขณะที่ก่อนเกมพี่มุ้ยธีรศิลป์แดงดากันหน่อยนี่ก็เป็นศูนย์หน้าดาวซัลโวของทีมชาติไทยในการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียนนะครับได้เผยก่อนเกมเขาบอกเขาบอกว่าตอนนี้การฝึกซ้อมก็เข้มข้นแล้วก็ได้ติวเข้มแท็กติกนัดเจอฟิลิปปินส์เรียบร้อยแล้วก็ทำการบ้านไว้เพียบเลยนะครับพี่มุ้ยบอกอีกว่าตอนนี้เนี่ยเป้าหมายการยิงประตูเป็นยังไงเขาบอกว่าก็ไม่ได้ตั้งเป้าหมายกับการทำประตูอะไรแต่ทุกนัดที่ลงไปก็อยากจะทำให้เต็มที่และอยากยิงประตูให้ได้เพื่อจะพาทีมชาติไทยเอาชนะซึ่งเขามองว่าการยิงประตูของเขาเนี่ยมันก็เป็นเรื่องรองแต่ที่สำคัญชัยชนะของทีมชาติไทยสำคัญที่สุดมากกว่าการยิงประตูของเขาเองยังไงก็ฝากแฟนบอลชาวไทยให้กำลังใจด้วยนะครับการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียนหนนี้เนี่ยจะเป็นครั้งสุดท้ายของพี่มุ้ยหรือเปล่าก็มีผู้สื่อข่าวไปถามมาพี่มุ้ยบอกว่าจริงๆแล้วยังไม่ได้คิดแต่ก็ขอทำเต็มที่ในทุกทัวร์นาเมนต์ที่ลงช่วยทีมชาติไทยและกันโดยเฉพาะเกมเจอกับฟิลิปปินส์ก็อยากจะชนะและเก็บสามแต้มให้ได้ในบ้านนะครับอ่ะไปดูบทสัมภาษณ์ของพี่มุ้ยธีรศิลป์แดงดากันหน่อยว่าเขาคิดเห็นยังไงกันบ้างครับ
อ่าครับผมก็โอเคตอนนี้เราก็ มีการฝึกซ้อมแล้วก็พยายามเตรียมตัวกับเกมมันที่เจอฟิลิปปินส์อะไรเงี้ยก็มีการบ้านแล้วก็เอ่อเอ่อ พยายามทำการบ้านกันอย่างหนักอยู่ครับ เอาจริง ๆ แล้วผมก็ไม่ได้ตั้งเป้ากับการทำประตูอะไรเลยอะไรเงี้ยอย่างแรกที่ ที่ต้องการมากที่สุดในการ ทุกครั้งที่ลงสนามเนี่ยก็คือต้องการให้ทีมได้รับชัยชนะโอเคถ้าผมยิงได้ก็ก็เป็นเรื่องที่ดีอะไรเงี้ยถ้ายิงได้ด้วยแล้วทีมชนะด้วยก็ก็เป็นสิ่งที่ที่พิเศษสำหรับผมเสมออยู่แล้วอะไรเงี้ยก็ทุกครั้งที่ลงไปก็โอเค อย่างแรกก็คือพยายามยิงให้ได้แหละ แต่ว่าชัยชนะของทีมชาติไทยก็ก็สำคัญมากกว่าการยิงประตูของผม ครับผมก็ โอเคก็ยังจริงๆแล้วก็ยังไม่ได้คิดแหละ แต่ว่าโอเคด้วยอายุด้วยแล้วก็ ระยะห่างของการจัด เอ เอฟ เอฟ ด้วยอะไรเงี้ยมันก็มันก็อีกครั้งหน้ามันก็ใช้เวลาอีกตั้งสองปีอะไรเงี้ยตอนนั้นก็ก็ยังไม่รู้ว่าสภาพร่างกายของตัวเองเป็นยังไงอะไรเงี้ยก็ก็ยังไม่ได้คิดถึงเรื่องนี้อะไรเงี้ยครับ ก็พยายามโฟกัสกับ กับณตอนนี้ให้มากที่สุดก็คือโอเคเกมที่จะเจอกับฟิลิปปินส์ครับ
จากนั้นนะครับขยับไปพูดถึงเรื่องราวของสถิติของทีมชาติไทยที่เจอกับทีมชาติฟิลิปปินส์กันหน่อยต้องบอกว่าสถิติของเราดีนะครับเวลาเจอกับฟิลิปปินส์เนี่ยทีมชาติไทยเนี่ยสามารถเอาชนะได้ถึงเก้านัดเสมอสองนัดและไม่เคยแพ้ทีมชาติฟิลิปปินส์เลย ตลอดสิบเอ็ดนัดที่เจอกันนะครับโดยทีมชาติไทยเนี่ยยิงไปยี่สิบหกลูกและเสียไปเพียงแค่ห้าประตูเท่านั้นเรียกได้ว่าเป็นทีมที่ทีมชาติไทยเนี่ยสามารถจะชนะได้ตลอดเลยนะ โดยเกมล่าสุดที่เจอกันก็คือที่สิงคโปร์ในปี สองพันยี่สิบ นะครับรอบแบ่งกลุ่มเกมนั้นทีมชาติไทยก็ชนะไปได้ด้วยสกอร์สองประตูต่อหนึ่งซึ่งวันนั้นพี่มุ้ยธีรศิลป์แดงดาก็เหมาคนเดียวสองประตูด้วยกันนะครับเรียกได้ว่าทีมชาติไทยค่อนข้างเป็นต่อฟิลิปปินส์อย่างมากเลยนะครับซึ่งเป็นผู้เล่นตัวจริงที่คาดว่าจะลงสนามในเกมนี้มาโน่โพกิ้งไม่น่าจะมีการเปลี่ยนแปลงตัวผู้เล่นก็จะยึดสิบเอ็ดผู้เล่นตัวจริงชุดเดิมนัดชนะบรูไนนะครับเพราะว่าต้องการชนะในบ้าน ซึ่งประตูเนี่ยเป็นกิติพงษ์ภูแถวเชือกนะครับแนวรับซ้ายสัสลักษณ์ขวาเนี่ยเป็นทางฝั่งของสุพนันท์คู่เซนเตอร์เป็นกฤษดาจับคู่กับพี่โยงพรรษานะครับแดนกลางพี่อุ้มธีราทรบุญมาทันกัปตันทีมจะคุมกลางแน่นอนแล้วก็ยังคงเป็นเดอะแบกในการจ่ายบอลออกบอลสร้างสรรค์เกมรุกนะครับจะจับคู่กับพี่ตังสารัชอยู่เย็นที่ก็เล่นได้อย่างเนียนตาเหมือนเดิมในระดับอาเซียนซ้ายบดินทร์ขวาเอกนิษฐ์คู่กองหน้าเนี่ยเป็นอดิศักดิ์ไกรสอนจับคู่กับพี่มุ้ยธีรศิลป์แดงดาพร้อมกับมีปรเมศอาจวิไลเป็นตัวเลือกนะครับก็ถือว่าเป็นชุดที่สมบูรณ์แบบและอย่างผมว่าเกมในทีมชาติไทยค่อนข้างจะเล่นได้ตามสไตล์ของตัวเองแน่นอนนะครับเพราะฟิลิปปินส์เขาก็ไม่ได้สไตล์แบบวิ่งใส่เหมือนอินโดเวียดนามและผมคิดว่าพี่อุ้มธีราทรก็ยังเป็น key man ของทีมชาติไทยในการเจอกับฟิลิปปินส์นะครับถ้าเกิดพี่อุ้มได้มีโอกาสสร้างสรรค์เกมได้อยู่กับบอลเยอะทีมชาติไทยก็ได้ประโยชน์มากๆแล้วผมเชื่อว่าเกมนี้เล่นในบ้านทีมชาติไทยก็น่าจะสามารถเก็บสามแต้มได้ต่อหน้าแฟนบอลชาวไทยนะครับก็รอดูแล้วกัน โดยชิงแชมป์อาเซียนเกมที่สองไทยเจอฟิลิปปินส์ย้ำอีกครั้ง ยี่สิบหก ธันวาคมที่ธรรมศาสตร์สเตเดียม หนึ่งทุ่มครึ่ง มีถ่ายทอดสดผ่านทางช่อง เก้า เอ็ม คอท เอช ดี รวมไปถึงสามารถไปชมไปเชียร์กันที่สนามได้นะครับ ตอนนี้บัตรเข้าชมยังเหลืออยู่ทุกโซนเลย โซน W โซน N โซน S โซน E ไปอุดหนุนแล้วก็ไปเชียร์ทีมชาติไทยกันที่สนามกันเยอะๆนะครับ ก็ไปจับจองบัตรเข้าชมกันได้ที่ไทยทิกเก็ตเมเจอร์ นักเตะทุกคนสู้เต็มที่แน่นอนแฟนบอลชาวไทยก็ไปให้กำลังใจเชียร์กันเยอะๆนะครับ อ่ะ นี่ก็เป็นเรื่องราวของทีมชาติไทยเจอกับฟิลิปปินส์ จากนั้นขยับไปดูเรื่องราวของวงการฟุตบอลเวียดนามกันหน่อย ล่าสุดนะครับ เป็นเหงียนคองเฟืองนะครับ นี่ก็เป็นซูเปอร์สตาร์ทีมชาติเวียดนามเหมือนกัน ที่ล่าสุดเนี่ยเขาหมดสัญญากับฮองอัญญาลายต้นสังกัดของโค้ชซิโก้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก่อนหน้านี้เหงียนคองเฟืองก็ตกเป็นข่าวว่าจะกลับไปค้าแข้งในยุโรปหรือเจลีกอีกหนึ่งครั้ง ล่าสุดนะครับเหงียนคองเฟืองได้ย้ายไปเล่นในเจลีกเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็เป็นทางฝั่งของสโมสรโยโกฮาม่า เอฟ ซี นะ ก็เป็นทีมน้องใหม่ในเจลีกนะครับ ได้ประกาศคว้าตัวเหงียนคองเฟืองกองหน้าทีมชาติเวียดนามมาร่วมทัพอย่างเป็นทางการด้วยสัญญา สอง ปี ซึ่งเหงียนคองเฟืองเนี่ยเป็นการกลับไปค้าแข้งในลีกญี่ปุ่นอีกครั้งในรอบเกือบ เจ็ด ปีนะครับ หลังจากเคยไปเล่นกับมิโตะฮอลลีฮอคเมื่อปี สองพันสิบหก นะครับ เหงียนคองเฟืองบอกว่าเขามีความสุขมากที่ได้ย้ายมาอยู่กับโยโกฮาม่า เอฟ ซี เขาพร้อมจะเริ่มต้นใหม่และพร้อมจะทำเต็มที่เพื่อได้โอกาสลงเล่น ก็ดูกันนะครับ โยโกฮาม่า เอฟ ซี ก็เพิ่งจะตกชั้นไป แล้วปีที่แล้วก็กลับขึ้นสู่เจลีกได้ นักเตะคุณภาพอยู่ ก็ถือว่าน่าจะเป็นอีกหนึ่งทีมที่น่าสนใจและแฟนบอลชาวไทยก็น่าจะจับตามองสำหรับโยโกฮาม่า เอฟ ซี นะครับ อ่ะ คลิปนี้ประมาณนี้ครับ ในเรื่องราวของฟุตบอลทีมชาติไทยก็ฝากคุณผู้ชมนะครับ ช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กับ Channel ต้องซุยกันด้วย รวมไปถึงนะครับ คลิปนี้ทิ้งท้ายกันด้วยการขอบคุณสปอนเซอร์ผู้ใหญ่ใจดี คลิปนี้ไปก่อน สวัสดีครับ อังเกรเน่นะครับ โดยเฉพาะกราโนล่าครับ ตอนนี้เนี่ยเขาต้อนรับเทศกาลคริสต์มาสด้วย สอง รสชาติใหม่นะครับ รสเมเปิลแล้วก็รสช็อกโกแลตมิ้นท์ gingerbread cookie นะครับ โอ้โห บอกเลยอร่อยมากนะครับ ราคาเพียงแค่ ยี่สิบ บาท ซื้อกันได้ที่ เซเว่น อีเลฟเว่น ทุกสาขานะครับ นอกจากนี้มีสินค้าพรีเมียมด้วย เมื่อซื้อสินค้าเกรเน่ครบ สามร้อย บาท นำใบเสร็จไปแลกได้ทาง เพจเกรเน่นะครับ